สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเอมมี่ แล้วก็
มัมมี่ค่ะ
วันนี้เราจะมาสร้าง
พี่ฝนกับพี่เอก
งั้นเราไปเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าเนอะ เอาล่ะ ตอนนี้เอมมี่สร้างถึงรองเท้าพี่เอก ซึ่งเป็นสีขาว มอมมี่ถึงไหนแล้วเอ่ย
ถึงตรงรองเท้าสีชมพู
งั้นเอมมี่ขอเริ่มสร้างต่อก็แล้วกัน เอากี่บล็อกดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอมมี่ว่าเอาเป็นหกบล็อกก็แล้วกันนะ เอาล่ะ ตอนนี้เอมมี่ได้สร้างถึงรองเท้าของพี่เอกแล้ว มัมมี่ถึงไหนแล้วเอ่ย
ถึงโคนสีขาวข้างบน
เอาล่ะ ตอนนี้เอมมี่ก็จะต้องสร้างให้มันยื่นออกมาข้างหน้าอีกบล็อกสองบล็อกหนึ่งนะ จากนั้นเราก็ต่อที่ขั้นตอนการทำเชือกรองเท้าของพี่เอก เอาล่ะ เราจะต้องเอาเป็นบล็อกสีดำตรงนี้ จากนั้นก็สร้างยื่นลงมาอีกบล็อกหนึ่งนี่ สวยงามมาก จากนั้นก็สร้างเงาตรงร่องตรงนี้ด้วยนะ อันนี้จะนานหน่อยนะทุกคน นี่ชึบ เอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้แล้ว เราจะต้องค่อยๆสร้างไป เอาล่ะ ตอนนี้เอมมี่ได้สร้างถึงรองเท้าของพี่เอกแล้ว มัมมี่ถึงไหนแล้วเอ่ย
ถึงโคนสีขาวข้างบน
เอาล่ะ ตอนนี้เอมมี่ก็จะต้องสร้างให้มันยื่นออกมาข้างหน้าอีกบล็อกสองบล็อกหนึ่งนะ จากนั้นเราก็ต่อที่ขั้นตอนการทำเชือกรองเท้าของพี่เอก เอาล่ะ เราจะต้องเอาเป็นบล็อกสีดำตรงนี้ จากนั้นก็สร้างยื่นลงมาอีกบล็อกหนึ่งนี่ สวยงามมาก จากนั้นก็สร้างเงาตรงร่องตรงนี้ด้วยนะ อันนี้จะนานหน่อยนะทุกคน นี่ชึบ เอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้แล้ว เราจะต้องค่อยๆสร้างไป เอาล่ะ ตอนนี้เอมมี่ได้สร้างขากางเกงใกล้ๆหนึ่งข้างแล้วนะ มอมมี่ถึงไหนแล้ว
ถึงตรงขาสองข้าง
ถึงกระโปรงแล้วนี่นา ดูเหมือนว่ามันจะมีเป็นสายรุ้งด้วยนะ สวยมากเลย เอาล่ะ ตอนนี้เอมมี่ก็จะต้องค่อยๆสร้างแปะไปทีละบล็อกนะชึบ หนึ่งแล้วก็สองเรียบร้อย มอมมี่สร้างอะไรอยู่เนี่ย
สร้างกระโปรง
กระโปรง กระโปรงสีอะไรเอ่ย
สีฟ้า
โอ้ย สีฟ้าเป็นแหลนเชียว เอาล่ะ จากนั้นเราก็ต้องสร้างกางเกงข้างนึง ตอนนี้เอมมี่สร้างถึงกางเกงอีกข้างนึงแล้ว มอมมี่ถึงไหนแล้วอ่ะ
ถึงตรงกระโปรง
กระโปรง กระโปรงยาวมากหรือเปล่าของพี่ฝนน่ะ
ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ
งั้นเรามาสร้างกันต่อดีกว่า เอาล่ะ จึ๊บ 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 ใกล้เสร็จแล้ว ดูสิ กางเกงของเอมมี่เสร็จแล้ว เป็นไงล่ะ สวยไหม
สวย
ตอนนี้เอมมี่สร้างมาถึงส่วนตัวของพี่เอกแล้ว มอมมี่ก็สร้างใกล้เสร็จแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่ ตอนนี้สร้างถึงเสื้อแล้ว
เอาล่ะ อย่าลืมสร้างหัวด้วยนะ
อ่าฮะ ไม่ลืมหัวหรอก
นี่เอาล่ะ ตอนนี้เราก็จะต้องลบตรงนี้ออกไป แล้วก็สร้างเป็น เอ่อ เสื้อทับลงไปอีกทีนึง เอมมี่ว่าตรงส่วนตัวเนี่ยมันดูสั้นไปนะนี่ แล้วก็เติมตรงนี้ด้วย มอมมี่ถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงตรงเสื้อ
งั้นเรามาแข่งกันดีกว่าไหม
โอเค
เอาล่ะ ตรงนี้เราก็จะต้องลบออกเพื่อเติมส่วนสีเขียวที่เป็นเสื้อเข้าไป แล้วก็ลบ ลบ ลบไปให้หมด จากนั้นเราก็เอาส่วนสีเขียวเข้าไปตรงนี้ อ้าว เดี๋ยว ลืมกด ลืมกดตรงนี้ จากนั้นเราก็ต้องต่อเข้าไป ชึบ ชึบ อ้าว เกิน เดี๋ยวค่อยมาลบก็แล้วกันนะ เอาล่ะตอนนี้เอมมี่สร้างมาถึงตรงนี้แล้ว มอมมี่ถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงตรงเสื้อ
ว้าวสวยมากเลยนะนั่นน่ะ ดูเหมือนว่ามอมมี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะ งั้นเรามาแข่งกันดีกว่าไหม
โอเค
ใครเสร็จก่อนเป็นฝ่ายชนะนะ งั้นตอนนี้เอมมี่ว่าเราควรที่จะให้เพื่อนๆตัดสินว่าของใครสวยที่สุด โอเคไหมมัมมี่
โอเค
งั้นเรามาเริ่มต่อกันเลยดีกว่านี่ ตอนนี้เอมมี่กำลังสร้างบล็อกที่มันเป็นตัววีที่อยู่บนเสื้อของพี่เอกอ่ะ เอ็มมัมมี่จำได้หรือเปล่า
จำได้สิ
นี่ตอนนี้เราก็ต้องมาสร้างส่วนของหัวก่อน หัวพี่เอกสีอะไรนะมัมมี่
หัวพี่เอกสีเหลือง
เอาล่ะ เราจะต้องสร้างประมาณไหนแล้วเนี่ย ภาพให้มันเล็กเกินไป เอาประมาณนี้เลยก็แล้วกันใหญ่ๆ ประมาณนี้ชึบนี่ ต่อเข้าไปประมาณนี้ มัมมี่ถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงตรงคอ
ตอนนี้เอมมี่ก็จะต้องสร้างต่อแล้ว ไม่อย่างนั้นเอมมี่ต้องเสร็จ เสร็จทีหลังแน่นอนเลย ตอนนี้มัมมี่ใกล้เสร็จแล้วด้วย ดูสิ เริ่มสร้างผมแล้วด้วยเนี่ย เอาล่ะจะต้องสร้างขึ้นมาประมาณสักสามบล็อกนะ จากนั้นก็สร้างผมสีเหลืองตรงนี้ด้วย นี่มัมมี่ถึงไหนแล้วเนี่ย
ทำหน้าพี่ฝนอยู่ค่ะ
โอ้โหมันสวยมากเลยนะเนี่ย ตอนนี้เอมมี่ต้องตัดสินใจว่าจะให้พี่เอกมีแก้มหรือเปล่า เอายังไงดีอะมัมมี่
อืม คิดว่าน่ามีแก้มนะ
ต้องมีแก้มด้วยเหรอ แต่ว่ามันน่าจะบวมๆเกินไปนะ เอาล่ะ งั้นเอมมี่ว่าเราจะต้องค่อยๆสร้างแล้วล่ะ ตรงนี้ดูเหมือนว่ามันจะเล็กเกินไปนะมัมมี่ มัมมี่ว่าไงอะ
คิดว่าให้มันใหญ่ขึ้นนะ
น่าจะดีนะ นี่จะต้องลบตรงนี้ออกไป จากนั้นก็สร้างตา นี่ เอาเป็นตาสีขาวอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะสร้างตามาสร้างผมกันเลยดีกว่า ผมพี่เอกจะเป็นยังไงอ่ะมัมมี่
สีเหลือง
งั้นเอมมี่ว่าเราควรที่จะสร้างหน้าให้มันใหญ่ๆขึ้นนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย เอมมี่สร้างหน้าเล็กเกินไป มันก็เลยดูแปลกๆนะ นี่สร้างขึ้นมาใหญ่ขึ้นแล้วเป็นไง เท่ไหม
เท่สิ
นี่ตอนนี้มัมมี่สร้างถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงตรงหน้า
ถึงตรงหน้าเหรอ เอ้ย นี่ใครอะ ดูเหมือนว่าเขาอาจจะมาช่วยเอมมี่สร้างก็ได้นะ เอาล่ะตอนนี้เอมมี่สร้างหนึ่งแขนแล้วนะ มัมมี่สร้างถึงไหนแล้วเนี่ย
ผม
ผมมีฝนสีอะไรนะ
แดง
สีแดงใช่ไหมนี่ ตอนนี้เอมมี่ก็สร้างแขนทั้งหมดสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูสิ ตอนนี้มัมมี่เป็นยังไงบ้าง
ถึงตรงผมแล้ว
ถึงตรงผมเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มัมมี่ก็สวยเหมือนกันนี่นา เอาล่ะ เอมมี่ว่าเราจะต้องเติมอะไรสักหน่อยนะ เอมมี่รู้สึกว่ามันขาดหายอะไรไป อ๋อใช่แล้ว มือใช่ไหม
ใช่
เอาล่ะ เราจะทำการสร้างมือกันนะนี่ มือของพี่เอกสีเนื้อใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
นี่เราก็จะต้องสร้างเหมือนบล็อกไบครับ จากนั้นก็จะต้องสร้างให้มันยืดๆออกมาข้างๆนิดนึง ประมาณนี้ จากนั้นก็ อ้าวเดี๋ยวทำไมบล็อกมันหายอ่ะ มัมมี่มันเกิดอะไรขึ้น
เราไม่รู้
ไม่รู้เหรอ เออเออเออเดี๋ยว อ๋อ กลับมาแล้วนี่ กลับมาแล้วนี่จะต้องสร้างให้มันยืดๆออกมาตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยาวไปใช่ไหม อันนี้มันยาวไปอ่ะ ดูสิมันยาวไปใช่ไหมมัมมี่
ใช่
นี่ดูสิ เราก็จะต้องสร้างให้มันแบบพอดีเป๊ะนี่แบบนี้ อันนี้มันจะยาวไปหรือเปล่านะ ดูเหมือนว่าน่าจะยาวไป ลบสักประมาณเหลือเท่านี้ น่าจะดูดีแล้วนะ นี่ตอนนี้เราก็ค่อยๆสร้าง เกือบเสร็จแล้ว อีกนิดเดียวนะมัมมี่ อีกนิดเดียวเท่านั้น เราก็จะเสร็จแล้ว ตรงนี้เราก็ต้องสร้างมือให้เท่ากันด้วย มัมมี่ถึงไหนแล้ว
ใกล้เสร็จแล้ว
โอ้ใกล้เสร็จแล้วเหรอ เก่งมากเลยนี่ วันนี้เราเสร็จไวนะดูสิ พี่เอกของ พี่เอกของเอมมี่สวยมากเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ดูสิ เราจะต้องลบตรงเสานี้ออกนะ เพื่อให้มันดูดี จึ๊บ ลบเสาเขียวนี่ออกไปด้วย ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เรียบร้อย สวยงามมากเลย ดูสิ หรือว่าเอมมี่ควรที่จะเพิ่มอะไรดีไหมอะ
ไม่ต้องแล้ว
แต่ว่าเอมมี่คิดว่าควรที่จะเพิ่มเข็มขัดให้พี่เอกหน่อยนะ ดีไหม
โอเค
เข็มขัด เข็มขัดมันจะเป็นยังไงอะ
เหลืองดีไหม
เอมมี่ว่าจะต้องเป็นสีเทาๆนะ อ้าวเดี๋ยว เผลอลบบล็อกตรงนี้ไปอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเติมทีหลังก็แล้วกัน นี่ ใส่ตรงนี้เข้าไป ใส่ตรงนี้เข้าไปชึบ นี่ แต่ว่าเมื่อกี้มันเกิดเหตุการณ์ขัดข้อง เพราะว่าเอมมี่ได้หลุดออกจากเกม แล้วมันก็หายไปเลยอ่ะ มันน่าเสียดายมากเลยนะมัมมี่ เดี๋ยวนะ ตอนนี้มัมมี่สร้างใกล้เสร็จแล้วนี่นาเดี๋ยว แขนอยู่ไหนอ่ะ หรือว่ามัมมี่ลืมสร้าง
เราลืมสร้างอ่ะเอมมี่
งั้นเดี๋ยวเอมมี่จะช่วยสร้างเองเอาไหม
โอเค
เอาล่ะ แขนของพี่ฝนสีชมพู แล้วก็มีสีเนื้อด้วย เราก็จะต้องสร้างบล็อกก่อน เอ่อ โอ้ ตรงนี้มีถุงเท้าเป็นลายด้วย สวยเหมือนกันนะเนี่ย แขนของพี่ฝนเป็นสีนี้ใช่ไหมมัมมี่
ใช่แล้วล่ะ
เอาล่ะ เราก็จะต้องต่อเข้าไปประมาณนี้ จากนั้นก็สองบล็อกถูกไหม
ถูกแล้ว
เอาล่ะ จากนั้นก็เอาสีเนื้อลงมาสักประมาณกระโปรงนะ มือของพี่ฝนก็เหมือนมือของพี่เอกใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอาล่ะ ชึบ เอาชึบต่อลงมาแบบนี้ แล้วก็ลงมาแบบนี้ เอาเกินเดี๋ยวค่อยมาลบก็แล้วกันนะ นี่ลบออกไปแล้วเรียบร้อย มัมมี่อย่ามาลืมลบข้างหลังด้วยนะ
อือฮึ
มือของพี่ฝนจะยาวเท่าไหร่ดีอะมัมมี่
ยาวประมาณสักกระโปรงดีไหม
น่าจะดีเหมือนกันนะ มันน่าจะเท่ากันดี เอาล่ะ สร้างประมาณนี้ ชึบ อะชึบ หนึ่งสอง หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งสอง นี่ ประมาณนี้ แล้วก็อีกบล็อกหนึ่งนะมัมมี่
โอเค
จากนั้นเราก็ อ้าว เดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ย บล็อกของใครอะ บล็อกมัมมี่เหรอ
ใช่
อ๋อ อย่าลืมลบด้วยนะมัมมี่
อือฮึ
นี่ประมาณนี้ โอ้ย สวยมากเลยนะเนี่ย เราใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
เอาล่ะ นี่ เสร็จแล้ว มันดูดีขึ้นมาทันทีเลยนะเนี่ย ว้าว โอ้โห เสร็จแล้วมัมมี่ เป็นไง มันสวยสุดยอดเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยว แล้วอันนั้นอย่าลืมลบด้วยนะ
อือฮึ
เอาล่ะ สำหรับวันนี้ เอมมี่ แล้วก็
มัมมี่
ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกับภาพสวยๆแบบนี้ สำหรับวันนี้ บุยบุย